เทคนิคการสร้างความโชคดีให้ตัวเอง Day ที่ สิบสาม ค่ะ กับหัวข้อนะคะของขวัญของชีวิตตัวเองค่ะนะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากสร้างความโชคดีให้ตัวเองนะคะ คุณจะต้องมีของขวัญให้กับตัวเองด้วยค่ะ และของขวัญสิ่งแรกนะคะก็คือการตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตนะคะหรือตั้งใจเปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะคะ การที่เราคิดดีคิดบวกรู้สึกดีนะคะ และทำมาหากินที่สุจริตค่ะ ไม่อายทำกินนะคะ ศึกษาคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องเป็นคนซื่อสัตย์นะคะ ไม่มีความละโมบโลภมากด้วยค่ะ ของขวัญของตัวเองนะคะ ข้อต่อมาคือข้อที่สองค่ะ ก็คือพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะคะ ไม่ยอมแพ้นะคะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ข้อที่สามก็คือการรักษาสัจจะที่ตัวเองได้พูดไว้ค่ะ และข้อที่สี่นะคะก็คือการนะเชื่อมั่นว่าตัวเองนะคะได้ทำดีแล้วนะคะ และทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ และถ้าเกิดว่าเราเชื่อมั่นแล้วและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ว่าดีว่าถูกต้องนะคะ ลงมือทำต่อนะคะ แล้วก็ไปต่อด้านดีได้เลยค่ะ